ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องโครงสร้าง 1,700 ครับ นี่ครับผม เป็นโครงสร้าง 1,700 1700 ครับ ตัวนี้ ครับ อาการที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็คือว่ามันเร่งแรงมากครับ ก็คือมันปรับจูนคาบูไม่ได้เนาะ ครับ ปรับจูนไม่ได้ มันก็เร่งมานอนๆครับ ผมก็สงสัยอย่างเดียวนะครับ ตามที่ผมเคยซ่อมมาหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็คืออาการนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือพวกระบบแรงอัดอากาศรั่วไหลนะครับ ไม่จุดใดก็จุดหนึ่ง ผมก็เลยทำการถอดคาบูมานะครับ เพื่อที่จะเช็คพวกท่อลมคอรีด ก็เป็นดังว่าจริงๆครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ คอรีดมันขาดครับ เนี่ยครับ นี่ครับมันขาด ครับ มันขาดมา ปกติไอ้ตัวนี้มันจะต่ออยู่ลักษณะนี้นะครับ อยู่ลักษณะนี้เนาะ ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ครับ ที่มันขาดออกมาครับ ก็เลยทำให้อากาศเข้าตรงนี้ครับ แล้วก็ทำให้เครื่องเร่งเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้คอรีดตัวนี้เนี่ยมันหมดสภาพแล้วครับ มันแข็งมากครับ นี่ครับ กดไม่อยากจะลงครับ แข็งมาก แข็งปุ๊กครับนี่นะ นี่ครับ ปัญหาก็คือว่าทำยังไงเนาะ <laughs> ผมไม่มีอะไหล่ตัวนี้ซะด้วยครับ นี่ครับ อะไหล่เครื่องโครงสร้าง 1,700 เนี่ย ผมไม่ค่อยมีครับ ผมไม่ค่อยได้สั่งมาเท่าไหร่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะซ่อมพวกเลื่อยโครงสร้าง 580 520 หรือว่า 380 ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนโครงสร้าง 1,700 ตัวนี้ก็ต้องไป เดี๋ยวต้องไปสั่งอะไหล่ก่อนนะครับ ลูกค้าถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ใจเย็นๆนะครับเด้อ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเร่งผมเด้อครับเด้อ ผมไปหาอะไหล่ตัวนี้ก่อนครับ คอรีดนะ ประมาณนั้นครับ คลิปนี้เนื้อหาสาระก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเครื่องของท่านเนี่ย ไม่ว่าเลื่อยยนต์ของท่านจะเป็นยี่ห้อไหนโครงสร้างไหนก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีอาการประมาณนี้ก็คือว่าอาการแบบว่ามันเร่งเองนะ แบบว่าสมมติว่าเราปรับจูนปรับยังไงก็ไม่ไปก็เร่งมา เร่งแรงขึ้นแรงขึ้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ระบบอากาศรั่วไหลครับ ถ้าไม่จุดนี้ก็สายสุญญากาศตัวนี้ครับ สายตัวนี้อาจจะขาดหรือว่ารั่ว หรือไม่ก็พวกซีลข้อเหวี่ยงอยู่ด้านข้างนะครับ ฝั่งจานไฟแล้วก็ฝั่งไอ้แผ่นคลัตช์สเตอร์นะครับ ครับ ถ้าอาการเร่งเองก็ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะ ก็มาแบ่งปันครับนะ คลิปวิดีโอนี้ครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเคครับผม